น
รถบัส
รถบัส ให้จับตา ให้จับตาครับ
เสื
เอา
อจับอยู่ข้างหนึ่งโยงสียกกับเสือพิน ยี่ห้อเว้ย
ให้จับตาจ
จกตาไม่ใช่จกตานะ5,000
บยังไง ถือว่าเป็น คู่มวยที่พี่น้องแฟนมวยต้องดูครับ
คู่ต่อไปยอดมาลีกับเพชรเกรียงไกรก็มารอเลยนะครับปิดท้ายนะ
จาก ดูครับ ถือว่าเป็นคู่เอกจาก True4U ช่อง 24 ครับ ผู้ใหญ่ต้องออกตัวไปก่อนนะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเกมบนเวทีนะคุณจอยนะ
ครับ
แล้วก็มีข่าวดีจากหัวหน้าพระคินนะครับ
ครับ โอ้
โครงการมวยไทยรากหญ้าสู่สากลจะเริ่มเดือนมีนาคมนะ
ปี 2566
ก็จะมีกลุ่มศรีสะเกษมีสุรินทร์มีอำนาจแล้วก็อุบลราชธานี
อุบล ใช่ค่ะ นี่อยู่ในกลุ่มของ ในส่วนของผอ.กกท.
โอ้ ครับ
ทางฝั่งศรีสะเกษทางฝั่งอุบลสุรินทร์อำนาจล่ะนี่
ครับ
มวยไทยรากหญ้าสู่สากล 2566 นึกถึงปีที่แล้วก็เพิ่งจบผ่านมาเมื่อเดือนธันวาคม
ดู ครับ ต้องดูคู่นี้เลยครับคุณจอยครับ
ครับ
คู่เอกจาก True4U ครับ แดงนี่สิริมงคลครับน้ำเงิน รถบัส อ้าว รถบัสหรือว่าจะเป็นรถทัวร์นี่ก็ต้องดูเลยครับ
ไม่รู้รถทัวร์รถไฟ
แหมวันนี้มา
รถตุ๊กๆก็ไม่รู้
นะ ดูหนามาใหญ่มาหนาเลยครับทางด้านของรถบัสครับต้องดูฝีมือด้วยนะคุณจอยนะ
แต่เขายังรุ่นน้อง มาที่หลัง
คู่นี้ครับ มา ดูครับ คู่เอกใหญ่จาก True4U ช่อง 24 ครับ ผู้กองนิรันดร์ยศพลครับ ประธานเพชรยินดีสายอีสานครับตอนนี้ทางเสบดนีให้ดูแลนะคุณจอยนะแล้วก็จะมีในสายของอาจารย์อึ่งครับ
ครับ
อาจารย์อึ่งก็จะมีอาจารย์บอยนนท์ครูนี่ก็ถือว่าเป็นหูเป็นตาละทางศรีสะเกษ
ครับ
ทางอุบลนะครับทางอำนาจเจริญ
นั่นคือเพชรยินดีสายอีสาน ในส่วนของมวยไทยรากหญ้าสู่สากลก็ส่งดีเจจอยไปนู่นละสกลนครมุกดาหาร นครพนมบึงกาฬ นี่คือในส่วนของชมรมมวยสยามภาคอีสานนะฮะมวยไทยรากหญ้าสู่สากล
เอาเลยครับ มา
เอา
ผู้บรรยายตั้งคำถามเลยครับ
โอ้
โอ้มันชกกันจนหมดไฟยกแรกครับ
โอ้ โอ้ ไฟดับเลยยกแรก
นี่ใจย้ำรางวัลดูเดือดได้รางวัลดูเดือดยังอยู่ไหมรางวัลดูเดือดยังอยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่ตอนนี้มีว่าที่พี่ติ๊กในใจไว้แล้ว ครับเท่าไดครับเพชรเกรียงไกรครับ 1,500ไปกับ 3,000 เสือมาเอามี 1,500 ผู้ปิดท้ายจะไปกับ 3,000 นะคะยอดมาลีกับเพชรเกรียงไกร
สารวัตรเดช
พุ่นทั้งพุ่นเด้อรับค่าโตพี่น้องเฮ้าพุ่น ไฟแจ้งแจ้งมองสลาพุ่นเด้อพุ่นเด้อ
คู่นี้นี่ต้องดูเลยครับ นี่แดงสิริมงคลครับช่างถา น้ำเงินนี่มีทีมงาน ปอพรพุทธยิมทีมงานเจ๊ขวัญฤดีครับ
ครับผม
ไม่ทราบว่ามาไหม มีต้องสู้ต้องสู้
วันนี้ ครับส่งตัวแทนมาเยอะวันนี้
ครับต้องสู้
ทีมงานปอพรพลยิม
ต้องสู้สิทธิอุบล
ทีมงานลูกยิมเดียว
ครับ
ครับ สุทัศน์พรพล
ครับ
โอ้ ลูกพี่คนจับมือกันให้ลูกน้องส่ง เอา
เดี๋ยวจะเอาไปแก้มืออยู่บ้านเราอ๋อ
ให้ไปนั่งอยู่ว่าคุ้มค่ำนี่สิคืนรถขบวนไหนนี่ <laughs> 23 มกราคม มาดูมาชมความหนักหน่วงของผู้นำรายการของเราต่อกับพี่น้องค่ะนี่คือบรรยากาศของศึกรวมน้ำใจสร้างพระประธานวัดป่าหนองแก้วมหากุศล
ครับ ครับ ครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกสมนึกสังขาวนะครับเจ้าตัวไม่ได้มาแต่ว่าให้สารวัตรเดชเป็นตัวแทนมอบนะ
มอบ 20,000 บาทนะคะ
20,000 นะครับ
ขอบคุณด้วยท่านนายกสมนึกสังขาวนะคะ
ครับ นายกจากห้วยทับทันนะครับ
เทศบาลจานแสนชัยนี่ต้องนึกถึงท่านเลยล่ะ
มาดูยกสองครับมาคู่นี้นี่
ครับ
ห้ามไปไหนครับห้ามไปไหนครับ ดูให้จบครับแดงสิริมงคล
ห้ามขยับใช่ไหม ยกสอง
น้ำเงินนี่รถบัสครับ จะเป็นรถด่วนจากนครชัยแอร์หรือเปล่าครับต้องดูครับรถบัส มาวันนี้ได้ใหญ่ครับน้ำเงิน แดงนี่ประเภท ฟอร์มสดครับ นี่ครับสิริมงคลครับ อ้าวรถบัส โอ้มาดูครับคิ้ว น่าจะมีตำหนิ ครับคิ้วด้านซ้ายของสิริมงคลครับ ยกสองเลยครับ อากาศหนาวครับ
โอ้โห
โอ้ โอ้แกบิดสะโพกครับขวาของสิริมงคลครับ แต่ว่ามีสิบอ้าวสองแผลเลยครับ โอ้ย ยุ่งเลยครับแบบนี้ครับ เอาแล้วครับ
ใกล้หัวใจใกล้หัวใจมากต่อ
โอ้ยสารวัตรเดชประกบคู่นี้นี่เสียวเลยครับ
โอ้
สารวัตรเดชประกบคู่นี้นี่เสียวเลยครับ
สิริมงคลแดงรถบัสน้ำเงินคุณหมอเตรียมและเตรียมอาวุธ
ดูครับ มันเกินคุ้มเลยครับค่าชม50 บาทมันเกินคุ้มเลยครับ คู่เดียวนี่เกินคุ้มเลยครับ โอ้ เอา มาคนดูนี่ก็เสียวผู้บรรยายนี่ก็เสียวเลยครับ เอานี่ยกสองครับ ทีมงานเลขาออส พี่ณรงค์ศักดิ์ศรีตะโก เอา
โอ้ มีสีมีสันกับพี่น้อง
โอ้ดูครับเลือดนักสู้ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องเราเนี่ยไม่มีใครนั่งแล้วตอนนี้ลุกหมดเลยค่ะ
ผู้บรรยายให้จับตาตั้งแต่
โอ้
ก่อนไหว้ครูเลยครับก่อนชกเลยครับ นี่คือศึกรวมน้ำใจสร้างพระประธานวัดป่าหนองแก้วครับ50ค่าบัตรผ่านประตู50แต่ว่าคู่เอกโอ้โหมันเกินคุ้ม
เกิน
เกินคุ้ม เอา ไม่ทราบว่าท่านนายกสนับกลับหรือยัง
ยัง ดูชมคู่เอกอยู่
คู่นี้นี่ นะ ใครไม่ได้ดูนี่ เสียดายครับ
โอ้
วันนี้ไม่ได้ถ่ายทอดด้วยนะ วันนี้ไม่ได้ถ่ายทอดด้วยอ้าว
นี่คือบรรยากาศของ
โอ้ ยที
เวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านหนองแก้วกันถล่มกับพี่น้องก็คู่เอก
อ้าว หน้าแดงเป็นลูกเชอรี่ไปแล้วครับโอ้
โอ
หมดอัน้สอง พี่น้องแฟนมวยครับตบมือตบมือ
ต่อไป3 4 5ก็ว่ากัน แล้วก็คู่ปิดท้ายก็มารอละยอดมาลีเพชรเกรียงไกรไปกับ 3,000
มาดูครับ ผู้บรรยายอนุญาตให้ยืนนี่ครับถ้านั่งแล้วมันจะเสียว ให้ยืนเชียร์เลยครับ โอ้นี่คู่นี้นี่ แดงสิริมงคลน้ำเงินนี่รถบัสครับ นี่ถือว่าเป็นคู่เอกใหญ่รวมน้ำใจสร้างพระประธานวัดป่าหนองแก้วครับ นี่ครับ แล้วก็วันที่ 23 ที่งานนมัสการพระเจ้าใหญ่ขุมคำ นี่จัดไว้โคตรดีครับโปรโมเตอร์วิญญัติศรีธัญรัตน์ที่ขุมคำแจ้งเค็งนะครับคุณคำพุ่น รถบัสก็จะไปเจอกับสายตรวจวินอุบลนะครับ รายการดีวันที่ 23 นะครับก็ฝากติดตามทาง แฟนเพจนรงค์ลูกกระทบนะครับ ที่นอกสังเวียนครับที่มีพันยก77ตีนกปากห่างรวมสนับสนุนนะครับ แดงนี่จากพายุ น้ำเงินนี่จาก หัวเรือนะครับนี่ทาง
อุบลราชธานี
เมืองอุบลเลยครับ
น้องสำนักหัวเรือ กองเชียร์กองเชียร์
ไม่ทราบว่าท่านนายกยอดยิ่งนายกสามารถที่กลับหรือยังครับต้องดูให้จบนะท่านกำนันพลอยเอายกที่3นะครับ ยก3นะครับแดงสิริมงคลน้ำเงิน รถบัสอ้าว ไม่เยอะคนที่ 5,000 ไม่เยอะครับแต่ว่าโอ้โหดูครับมาสู้กันสนุกครับคู่นี้ครับ นี่ถือว่าเป็นมวยแม่เหล็กจากทีก็อยู่ช่อง24ครับ ดูครับทีมงานเลือดไม่ไหลแล้วนะครับ เอาสิริมงคล เอา รถบัส โอ้ยเอา ดูเดือดมาแล้วดูเดือดมาแล้วครับพอไก่ครับบันทึกไว้เลยครับ เอานี่ครับ สิริมงคล โอ้ยแข้งรถบัสมา โอ้ ดับเครื่องชนนะครับรถบัสครับดับเครื่องชนนะครับ แต่ว่าสิริมงคลโต้หนักโต้แรงครับโต้หนักโต้แรงครับ
ขอภาพด้วยหน่อย
โอ้ยถีบเอา
ขอภาพด้วยหน่อยทางนี้
นี่ครับ โอ้ย โอ้ย
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
สะเทือนสะเทือน
โอ้โห เอาแล้วครับ ยกสาม ยกสามเอาทีบ สิริมงคลเอาศอก รถบัส ขยับแม่รถบัสที่ศอกเสียวนะไอ้ที่ศอก
ยกสาม โอ้ยเสียอ้วน ลูกบ้านโพเสียอ้วน
โอ้ดูคู่นี้ครับ เสียวครับ โอ้เอาเลยครับ
มากลางเวทีมากลางเวที
นี่คือ ศึกรวมน้ำใจสร้างพระประธานให้กับวัดป่าหนองแก้วครับแต่ว่าบนเวทีแต่ว่าบนเวทีครับคู่เอกครับคู่เอกครับคู่เอกครับโอ้โห
แสนหนุ่มแสนนก ศิริมงคลยานยศมัดน้ำเงิน
อ้าวไข่แตกอีกแล้วคุณจอยไข่แตกอีกแล้วครับ
โอ้โหมีเสียงอีสานอีกแล้วมีเสียงอีสานอีกแล้ว
ไข่แตกอีกแล้วครับ วัดกันไปเลยครับมันจะไปยากอะไรล่ะครับ มันจะไปยากอะไรล่ะครับใช้กันครับ
โอ้ ชื่นชมทั้งคู่ชื่นชมทั้งคู่
อ้าว
ด้านล่างนะครับทีมงาน
โอ้ แต่รู้สึกว่าน่าจะมีแผลเหมือนกันนะ
มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
อ้าวนายกแอดอาชีพแดง 1,000
เอาเชียร์เชียร์เชียร์
อ้าวมียามียา โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ้าวมีฮุกมีฮุกครับ
โอ้ เต็มที่เต็มที่
มาดูครับยกสามนะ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  โอ้
พักก่อนพักก่อน
ถ้าแบบนี้ครับ
โอ้โหปรบมือปรบมือ โอ้พี่น้องโอ้โหว่าผลเดียวจังได้กระซางดอกแต่ว่าส่งประทับใจกันแล้วกันตอนนี้ท่านผอ.ไก่เฮากำลังเร่งแล้ว
ไม่รู้
ท่านก็ชอบเหมือนกันนะคะชอบกีฬา
พยายามทัวร์เบิร์ดเด้อ ทัวร์เบิร์ดเด้อ
มีเวลากินอยู่ผู้บรรยายว่าได้กินได้เลย <laughs> โอ้โหพายุกินคือกันผู้บรรยายว่าได้กินได้เลย <laughs>
โอ้แซ่บดีเนาะถั่วน้องมันน้องแก้วเนาะสินค้าโอท็อป นี่ได้ข่าวว่าใส่ปุ๋ยนกปากห้างเนอะถั่วน้องแก้วนี่ ใส่ปุ๋ยนกปากห้าง เหลืออีก2 ยกนะครับ ตอนนี้มีอาชีพ 1,000 จากท่านธนวัฒน์อภัยศิลาครับมุมแดง น้ำเงินนี่ทีมงานปอพรพุนยิมทีมงานลูกบินเดี่ยวครับนี่จากอุบลครับ โอ้คู่เดียวนี่เกินคุ้มครับ นี่แอดแพนทองเจริญยนต์ครับนี่มาลุ้นครับทางฝั่งแดง อาจารย์เมฆดำน้ำเงินนี่มี ป๋าป้อมเพชรครับ ป๋าป้อมเพชรเขียงเนื้อจากบ้านเม่าครับ
อ่ะ โอ้หลุดเชียร์กันจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย ซ้ายขวา อัดฉีดอัดฉีด ครับ เจ้ขวัญมาแล้วอัดฉีด 1,000 ว่าสันเจ้ขวัญมา อ้าวได้ยินเด้อรถบัสเด้อ ยกสี่ยกสี่ทางแดงก็ท่านนายกแอดนะ อัดฉีด ครับให้กำลังใจกัน ให้และกำลังใจเจ๊ขวัญบอกว่าอัดฉีดน้ำเงิน1,000ท่านนายกแอดกับอัดฉีดแดง1,000อ้าวนี่คือเกิดขึ้น สู้เต็มที่อยู่แล้วชื่นชมไม่ว่าจะเป็นสิริมงคลกับรถบัสว่ากันเลยค่ะยกสี่
แล้วตามต่อยกที่4ครับ ตอนนี้ทั้งคู่นี่มีอาชีพคนละพันครับคนละ1,000ครับ แต่นี่สิริมงคลครับจากท่านธนวัฒน์ น้ำเงินนี่จากเจ๊ขวัญฤดีครับ โอ้ยก4ครับ เอา โอ้คู่นี้เอา ดูครับ โอ้
โอ้ ไม่มีใครยอมใครละ
โอ้มาดูครับมีลูกถีบครับ ถีบครับโอ้ย เอาแล้วจั่วแล้วรถบัสจั่วแล้วครับ
ศูนย์ศูนย์ไหม
เสียงเชียร์เสียงเชียร์เสียงเชียร์ยังดีเสียงเชียร์ยังดีเสียงเชียร์ยังดีครับ
ต่างคนต่างมีอัดฉีดมีกำลังใจ
โอ้มาคู่นี้นี่ถูกคู่ครับ มาถือว่า สนุกเลยครับยกสี่ครับ แดงนี่สิริมงคลสิทธิ์บ่อน้ำจากเทศบาลพายุนะครับ
น้ำเงิน
ศรีสะเกษน้ำเงินนี่จาก โอ้ เอาไม่จบไม่จบไม่จบครับ
ไม่จบไม่จบ
ใครยุบใครหมด
โอ้
เสร็จนะใครยุบใครหมดติดแถวนี่เสร็จเลยนะครับพี่จอยนะ
ชื่นชมทีมงานทั้งสองฝั่ง นักชกทำหน้าที่ดีสุดยอด
โอ้โห
เกินคุ้มกับ50 บาทครับพี่น้อง
ก็จะเกินคุ้มครับ มาเล่นฝีมือครับสิริมงคลครับ ทำเกมมาดูครับคอยดักด้วยเข่าครับแต่ว่ารถบัสนี่ประเภทขาลุยอยู่แล้วครับ ยกสี่นะครับ รุ่นพี่ครับสิริมงคลรุ่นน้องนี่รถบัสครับมาโดนที อ้าวขาโดนเสียบเอาโอ้มีลูกขวางครับ พยายามโต้พยายามโต้ครับรถบัส ดูครับเข้าไปผิดเหลี่ยมผิดทรงนี่โดนถีบตลอดครับ โอ้โหมีเข่าลอยมีเข่าลอยอ้าวศอกเสียบอ้าว
โอ้
ไม่หยุดครับ ไม่หยุดครับคู่นี้ครับถือว่าเป็นคู่เอกใหญ่ครับ
ดูเดือดไหมดูเดือดไหม สี่ยกใหญ่ๆผ่านไป เอา
คุณจอยมีข่าวดีครับโรงเรียนหนองแก้ว
ครับ
จะมีการแข่งขันฟุตบอลการกุศล2คู่นะครับ
ครับ
นี่มีทีมชาติ นี่ทีมชาติไทยนี่โอ้โหเยอะแยะเลยนะดาวดังจากทีมชาตินะครับนี่แล้วก็มีเซปัตตะกร้อชิงแชมป์ นะ5คู่นะครับนี่โดยท่านนายอำเภอ
ครับ
ก็จะมาเป็นประธานเปิดนะครับ
นั่นคือไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอลกีฬาเซปักตะกร้อ
ท่านอนุสรณ์แสงกล้านะครับนายอำเภอ
ครับ บางน้ำเปรี้ยว
วังน้ำเปรี้ยวนะครับโอ้
กีฬาเป็นยาวิเศษพี่น้อง
วังน้ำเปรี้ยวนี่8 ริ้วที่ฉะเชิงเทรา
ค่ะ
ฉะเชิงเทรากับ8 ริ้วนะ
ค่ะ
นี่อ่ะพรุ่งนี้ก็จะลืมนะครับ
เหลืออีกหนึ่งยกนะคะบนเวที
โอ้ทีมชาติไทยนำโดยวุฒิชัยทาทองนะครับ นี่ ก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้นี่มาชมฟุตบอลการกุศล2คู่นะครับ นี่ทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็จะมีการแข่งขันเซปักตะกร้อชิงแชมป์ มี5คู่นะครับ
ค่ะ
เสียอาร์ตอัดฉีดแดงเพิ่มอีก 1,000 อ้าว ไหนเสียอาร์ตคนไหนเสียอาร์ต
เอามีเพิ่มคลินิกทางฝั่งมุมแดง
อ้าว ครับ รวมแล้ว 2,000 นะเจ๊ขวัญมีเพิ่มไหมเจ๊ขวัญมีเพิ่มไหม
ครับ เจ๊ขวัญเพิ่มมานี่ ก่อนที่นักมวยจะชก ยกที่5ยกสุดท้ายขอเสียงกำลังใจจากแฟนๆหมัดมวยให้กับคู่เอกของเราด้วยค่ะ
สุดยอดครับ ดาวดังจากทูโฟยูช่อง 24 ครับ อ่ะมาดูยกสุดท้ายครับแดงนี่สิริมงคลสิทธิ์นอน้ำรถบัสปอพรพิมพ์ยิมหรือว่าลูกพินเดียวครับนี่ผมน้ำเงินครับ
ครับยกสุดท้ายค่ะ ไม่รู้ผลจะออกมายังไงแต่ก็ชื่นชมทั้งคู่ละนะคะ ที่ว่ากันตั้งแต่ยกหนึ่งยันยกที่ห้า
สมเกียรติชัยสุวรรณนะครับบนเวทีครับ ตอนนี้นี่ ถูกครับแรกสามหมัดโอ้ย
โอ้โอ้ โอ้
สิริมงคลก็รับฉันนานๆเลยครับ ส่วนทางด้านรถบัสนี่ดูครับหมัดก็ออกน่ากลัวนะ ดูครับดูครับมาดูครับหมัดรถบัสโดนทีบ โดนทีบ อ้าว ต้องรวบเลยครับ ยังเก่าครับ ดู เอาหัวใจอยากไม่ดูเข่าลอยเข่าลอยโอ้ย
ยังไม่ท้อ
โอ้ย โอ้ย
มีโอกาสนะคะเสมอ เมื่อหัวใจไม่ท้อถอย
ก็ ชื่นชมนะครับผู้บรรยายต้องชื่นชมเลยนะครับ
ค่ะ ยังไงก็ตามแต่ก็ขอบคุณ ทั้งสองทีมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมงานสิทธิ์หม้อน้ำทีมงานปอพรคุณยิมด้วย แล้วก็ทีมงานผู้ประสานคู่มวยสารวัตรเดชม่วงเปสารวัตรเดชคำแพง โอนปริศนานี่ นำคู่นี้มาให้ได้ดูได้ชมรอผลอย่างเป็นทางการกับพี่น้องคะ
อ่ะอย่าเพิ่งลงนะครับเรียนเชิญท่านผอ.ไก่ครับมอบอัดฉีดให้กับโฆษกคนละ 2,000 ครับ ให้
อะไรโอ้ย